นะได้ เข้าใกล้พระพุทธเจ้ามาก่อนก็เลยได้บรรลุ นะก็ล้วนแต่มีเหตุมีปัจจัยมา ดังนั้น นะพระสงฆ์ก็ดีคณะ ญาติโยมทั้งหลายมีอายุวรรณะสุขะพละคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอให้ความคิดนั้นจงบรรลุสำเร็จจงบรรลุสำเร็จขอให้มีลูกดีมีหลานดีมีสติดีมีปัญญาดี ขอให้ได้เจอกัลยาณมิตรดีๆขอให้ทุกคนนั้นถึงมรรคผลนิพพานโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ ของเช้าวันที่ 9 พฤษภาคม
หันทธานิ เต อาปุสามายยัง ทันเต เสสังมังคลังยาจามาเจ้าทั้งหลาย ขออาหารส่วน
แถวใส่บาตรแล้วก็รอรับประทานอาหารเด้อ
หน้าบริจาคปัจจัยมาเนี่ย ทำเองไม่ใช่เทวดาดอกมาอุ้มสม ไม่ใช่พระพรหมดอกมาเสกสรรไม่ใช่ศุกร์เสาร์หรืออาทิตย์จันทร์จะมาดลบันดาลให้เราชั่วเราดี แต่ว่ากรรมลิขิตชีวิตของคนจะชั่วจะดีจะมีจะจนก็สุดแต่วิถี กฎของกรรมทำดีได้ดีทำชั่วก็มีแต่เลวต่ำทรามนี่เห็นไหม น่าสงสารลูกน้อยและเมียรักหวังเป็นหลักแต่พ่อเมาเฝ้าขวดไห ส่งเสียงด่าส่งเสียงตะโกนด่าว่าให้อายถึงยังไงก็พ่อตนต้องอดทนเอาเนี่ย เป็นชาวพุทธหยุดดื่มเหล้าจึงเข้าท่าเป็นชาวพุทธแต่ว่ามดอยู่กับเหล้า เมียลูกเต้าระทมใจไร้ที่หวัง เกิดเป็นคนเป็นทาสเหล้าเศร้าใจจัง ติดตารางก็เพราะเหล้านะเจ้าเอ๋ย เป็นชาวพุทธหยุดดื่มเหล้าจึงเข้าท่า จงเลิกบ้าเลิกโง่เขลาเลิกเมาเสีย เก็บเงินทองกองเอาไว้ให้ลูกเมีย เขาเป็นเสียเพราะขายเหล้าแต่ว่าเราจนเนี่ย โมทนาบุญกับพี่น้องเราชาวบ้าน แคนน้อยนะบ้านแคนน้อยเนี่ยพ่อใหญ่ประมวลกริยา อันนี้บ้านน้องแคนน้อยเป็นการทำงานปริวาสเป็นต้นบุญต้นแบบจริงๆนะตั้งแต่พ่อใหญ่ทองดีดีนาน ผมชื่อสมนามสกุลจริงๆทองดีแล้วก็มีดานอีกต่างหากเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่อายุ 25 ปีจนเกษียณ จัดงานปริวาสกรรมที่บ้านของท่านนี่ไม่มีพระก็ได้มีก็ดีไม่มีก็ได้ชาวบ้านเก่งทุกคน บ้านหนองแคนน้อยร่วมด้วยช่วยกันทุกครอบครัวเรือน ถือว่าเป็นงานของชาวบ้านเลยไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะร่วมด้วยช่วยกันคนเฒ่าคนแก่มาปอกหอมหาตะไคร้หาหัวหอมคั่วพริก หาบะเขือโอ้มวนหลายบ้านหนองแคนน้อยเนี่ยตั้งแต่ผู้ใหญ่ทองดีแล้ว พอผู้ใหญ่ประมวลเข้ามาก็เสิร์ฟงานสานต่อรักษาดีเพิ่มเติมดีใหม่ เกิดงานสานต่องานปริวาสกรรมในปีที่25 26แล้ว นะมันไปทุกที่นะพอใหญ่กระมวลเนี่ยประมวลเนี่ยไปทุกที่ไม่ไปมือเปล่านะไปหาเขาเขาก็มาหาเรา ไปบ้านนั้นกับพร้อมชาวบ้านข้าวหม้อแกงหม้อปัจจัยนี่ก็ไปหาเพิ่นเพิ่นก็มาหาเฮาแต่เฮาไปหาเพิ่นเพิ่นก็มาหาเฮานี่ อย่างที่ โยมเห็นที่ทางสุรินทร์มาเพราะอะไรเพราะเราไปหาเขานี่ เพราะอาตมาไปตั้งแต่ออกพรรษาจนจะเข้าพรรษาเนี่ยถ้าไปหาเพิ่นเพิ่นก็มาหาเฮาเห็นไหม แถวบ้านเราเราไม่ไปหาเขาเขาก็ว่ามาหาเฮาเห็นไหมเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่ว่าแต่อะไร พ่อใหญ่ประมวลจริยาพร้อมญาติธรรมบ้านแคนน้อยตำบลหนองบัววาสุนบุรีสุรินทร์บริจาคปัจจัยมา 5,000 บาท แม่อุดมสังสมบ้านแคนน้อย40 บาทแล้วก็แม่สมหวังสมศรีบ้านแคนน้อยอีก40 บาท แม่ทองคูณทันใจบ้านแคนน้อยเพิ่มเติมมา60 บาทโมทนาบุญเนาะ โมทนาบุญกับคนโยมสุภาพรนิยมชาติพร้อมครอบครัวน้ำดื่ม20 โหล คนสุวรรณนามวงศาน้ำดื่มโยมมะละกอ1ถุงปัจจัย100 บาท แม่ดวงปีทรงชัยมะม่วงแอปเปิ้ล1ถุงปัจจัย100 บาท แม่ทองดีซึมรามบ้านนาจารอำเภอหนองกี่บุรีรัมย์200 บาท แม่หนูสมร่างวัดป่าสาขวัญ200 บาท แม่คุณโยมสายไหมโยโพบ้านศรีสง่าบุรีรัมย์100 บาท ชาวบ้านวัด แจ้งหนองแวง ตำบล หนองเทพอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ 5,000 บาท โมทนาบุญกับพระอาจารย์สมชายขันติวโรวัดโพทองสวายจิกจังหวัดบุรีรัมย์ 3,000 บาท ยายใบ วัดใจธนูเจียน้ำดื่ม1แพ็ค มะม่วงปัจจัยอีก300 บาท คุณมัชรีปริโยไทยข้าวกล่อง5กล่องข้าวกล้อง5 กิโลกรัมปัจจัยอีก120 บาทของพ่อ พระครูธรรมธรประพันธ์อาทิตย์ทิติโต นี่ก็ 2,000 บาท คุณพันธิวาจันทิมา120 บาท พระโกศินทร์อาภากโรจากร้อยเอ็ด 1,500 บาท แม่ป้าบัวเดียน ผลค้าจากตลาดจอมพระสุรินทร์ 3,000 บาท คุณพรพิมลสมนึกคุณวุฒิศักดิ์นนสูงหนองกินน้ำยากะทิ50 กิโล นางสาวสายใจบุญมางามพัฒนาชุมชนร่วมบุญ100 บาท นี่บุญยิ่งมียิ่งให้ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งเยอะนี่ วันนี้แม่พิธีกรพาบุญและจะให้ตนีบุญไม่ตนีหวงแหน บุญศีลกินทานแผ่ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายพ่อแม่ปู่ตายายยายเทวดาทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยที่จะเฉลี่ยเจือจานแบ่งบุญให้ทุกท่านทุกคนที่มีส่วนแห่งความดีเนี่ย ไม่ตนีแม้กระทั่งบุญที่เราทำเนี่ย แถึงความกว้างขวางของจิตใจของ เราพวกเราทั้งหลาย โมทนาบุญขอบคุณพี่น้องเราชาวบ้านทดหลวงอุทยานธรรมทดหลวงโดยท่านพระอาจารย์อภิรักษ์สิริพัทโทอันนี้เป็นครูสอนเป็นสำนักปฏิโมกข์ มีงานปริวาสกรรมเป็นพระหนุ่มที่ไฟแรงไฟในการศึกษา เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับพระใหม่ๆที่จะอยู่ในธรรมวินัยอยู่ได้อยู่ดีและมีความสุขนะอยู่ทนไม่ใช่ทนอยู่ อยู่ทนแต่อยู่แบบมีเป้าหมายมองไปข้างหน้าก็มีหวังมองไปข้างหลังก็มีความสุขถ้าทนอยู่เนี่ยเป็นยังไงล่ะ มองไปก็ไม่มีหวังมองไปข้างหน้าไม่มีหวังมองไปข้างหลังก็ท้อแท้เหนื่อยหน่ายแต่สิออกไปก็จะเฮ็ดหยังบ่ได้เนี่ยเดี๋ยวทนอยู่ไม่ใช่อยู่ทน ท่านอภิรักษ์ปฏิปัตโตท่านอยู่ทนอยู่ดีแล้วก็มีความสุขมีประโยชน์ สร้าง ได้ยินได้ฟังได้ซักในภายในคือศรัทธาได้ศีลสุตาจาคะปัญญากลับมากับบ้านกับช่องเนี่ยเข้ามาหาแล้วต้องได้ประโยชน์กลับไป มืดมาต้องสว่างไฟไม่ใช่มืดมาแล้วก็ดับไฟต่อนะท่านอภิรักษ์เนี่ยว่าเป็นพระหนุ่มนี่ว่าเป็นต้นแบบต้นบุญของพระหนุ่มที่ดีงามท่านเข้าหาบัณฑิตเข้าหาคนดีคนเก่ง ไม่ว่าจะเป็นสำนักพระอาจารย์จรัญสำนักท่านอาจารย์ราวีเนี่ย คนพระอาจารย์ใหญ่เขาไม่ไปเขาไม่ถามว่ามักดีจริงเขาไปหาเด้ เฮาเราไปหาหมดเลยเนาะคนอยู่สบายเนาะอยู่บนมวลบ่ทำวัดบ่สวดมนต์จังซี่นะมีกิจนิมนต์หลายคนตายดูสิไปจังซั่น แต่ท่านแสวงหาความรู้ครูบาอาจารย์เข้าหาพบเสพบัณฑิตที่มีความรู้เรื่องปัจจัยไว้ทีหลังขอให้มีปัญญามาเองเรื่องทรัพย์สินเนี่ย ขอให้มีปัญญามาเองเรื่องปัจจัยไม่ยาก แสวงหาความรู้เนี่ย มันจะมาเองเนี่ย อุทยานธรรมทดหลวงท่านอภิรักษ์สิริพัทโทนี่เรียกว่าอย่าดูหมิ่นความดีแม้มีน้อยแม่ศึกษาจิตศึกษาใจ พัฒนาบุญกับชาวบ้านหนองอ้มตำบลหนองอ้มโดยพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครูกิติอุดมคุณวันนี้ให้ญาติโยมร่วมทำบุญเนาะ บ้านสวนฝ้ายอำเภอเดชอุดม องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้มวันนี้คุณโยมชนิดาจินดาศรี วันนี้ได้เป็นเจ้าภาพถวายกฐินบูชาธรรมด้วยท่าน สนับสนุนงบประมาณมาตั้ง 50,000 บาท 50,000 บาท โมทนาบุญกับวัดสว่างโนนแคนโดยท่านอาจารย์เทพหรือว่าปู่สิงห์และพ่อผู้ใหญ่เรียนโพสีผู้เรียนโพสี เขาได้ทำบ้านโนนแคนโนนบากเนาะ โมทนาบุญกับบ้านดอนสวรรค์รัตนบุรีบ้านดอนสวรรค์รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ บ้านโนนแคนโนนปูนโนนบากบ้านโคกไม้แดงอำเภอสังขะ บ้านบัวเปือยอำเภอน้ำยืนโดยมีพระคุณท่านพระครูเกษมกิจจานุยุทธ พร้อมกับคุณญาติธรรมจากบ้านบัวเปือยเนาะ บ้านสมสะอาดอันนี้มาทุกวันเลย คุณโยมจันทิพย์ขัตติยะมาทุกวันทำบุญทุกวันเก็บเล็กผสมน้อย เป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์บ้างเจ้าภาพจับสลากค่ายานพาหนะบ้างบริจาคทั่วไปบ้างคุณจันทิพย์ขัตติยะ บ้านสมสะอาดอำเภอเดชอุดมแล้วก็บ้านบัวแดงวัดบัวแดงตำบลหนองบัวฮีอำเภอพิบูล พี่น้องบ้านตาเอ็มตำบลแม่นาง เทศบุตรบ้านโนนดูอำเภอทุ่งศรีอุดม บ้านม่วงนาดีอำเภอเดชคุณ35 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศ ในงานพระศาสนา อุทยานธรรมวังวิโมกข์คอนสวรรค์ศูนย์วิปัสสนาสากล แล้วก็โมทนาบุญกับพี่น้องชาวบ้านทองสวัสดิ์ด้วยท่านพระอาจารย์สากลกิติยาโนบ้านทองสวัสดิ์300 บาท คุณพ่อสุวรรณทิพย์อุทิศ200 บาท พระจักรพงศ์จินนธรรมโม 1,000 บาทพระอาจารย์การเขมปัญโยบ้านปากพนม 1,000 บาท พระการสำเร็จจันทโชโตพระเรียนธรรมอุทยานธรรมวังวิโมกข์รัตนบุรีสุรินทร์ 3,000 กับ20 บาท พ่อสังคมรัตนาพรบุญไทย1,000 บาท พระครูเกษมกิจจานุยุทธเจ้าคณะตำบลบุกเวยอำเภอน้ำยืนพร้อมญาติธรรมเงาะ2ถุงใหญ่มันเทศ2ถุงปัจจัย 4,000 บาทเนี่ย เดชพระคุณท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่มีเมตตาธรรมเนี่ยเมื่อกี้เราก็จัดงานที่วัดของท่านเหมือนกัน จัดงานเรียกว่าสามเณรอยู่170-80 รูปทีเดียว เสร็จจากนั้นก็ไปธุรกิจที่เชียงราย มีบ้างมีธุระก็มาทำบุญที่นี่ โมทนาบุญกับหลวงปู่เอฟสิริพัทโทวัดบัวแดงหนองบัวฮีอำเภอพิบูล500 บาท แม่ชีเบ้าบุญปัญญา100 บาทแม่ชีจิตรุ่งเรือง100 บาทคุณมิตรบุญกรรมศรีสุข300 บาท คุณวาสนาสายพฤกษ์100 บาท ญาติธรรมวัดสว่างโนนแคนโนนคุณโนนบากรัตนบุรีสุรินทร์ 3,440 บาท ญาติธรรมบ้านโคกไม้แดงตำบลพระแก้วอำเภอสังขะสุรินทร์800 บาท แม่ช่วยแสงเงาะ200 บาท ดื่ม1แพ็คปัจจัย100 บาท มาแล้วมาแล้วน้ำดื่ม
กินข้าวก่อนค่ะ อันผู้เอาเงินมาให้
มันร้อนเนาะน้ำดื่มก็ขายดีขนาดไม่เป็นไรเราได้บนด่วนโยมบนด่วนบนด่วน เราได้ถวายพระเพิ่มอีก100 แพ็ค ของผู้หลวงพ่อของผู้เกษม เอาลงอีก100 โหล ของหลวงพ่อเกษมกิจจานุยุทธ บุญด่วนบุญทัน มันมีนางหนึ่งบอกถวายน้ำปลาแต่น้ำดื่มถวายน้ำดื่มน่ะแล้วแต่91 กีบเนี่ย91กับนับถอยหลังไปเดี๋ยวมันไม่เก่ง เนี่ยประธานเถระคาถาเนี่ย เป็นพระเถระเป็นอรหันต์ท่านบรรลุแล้วท่านก็
แก้วด้วยนี่ ขี่แก้วอันน้ำออกก่อน
เดี๋ยวมี
วัด หนองคูน้อยนะครับ พี่น้อง จะพาท่านมาดู วัดที่ปรับปรุง
วัดหนองคูน้อย
ดอกไม้ธรรมชาติ เอ้ย ไม่ใช่ ดอกไม้พลาสติก <laughs> เรามีโอกาสผ่านมาก็แวะมา
ซื้อเงินเฮ็ดอะ
มีคนหลับนะครับ
ใส่ เขาไปบ่ได้นะ มันสิพอติ
นั่นไง
เจ้าภาพโต๊ะจีนนะ เออ
เชิญ เชิญ ครับ
พูดมองหลวงพี่พุ้นเขาถอดรองเท้า ถอดรองเท้าเข้ามา
สวยงามมากนะครับพี่น้อง
ถอดเกิบ ถอดเกิบ
อลังการมาก เออ
สวยงาม มาเมืองสวรรค์นะคะ
ยืน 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 สวยงามนะครับ ซูม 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 ซูมเข้าไป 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 สวยงามครับ สวยงาม
สวยจริงๆ
ได้ด้วย ได้ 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 โอเค
ผ่านไปปีเดียวกลายเป็นเงิน 6 ล้าน อันนี้ไปซื้อมาจากไหนครับ ซื้อที่ แพงอยู่ บ่แพง เอาไปกิน เพราะถ้าเฮาซื้ออยู่ไทยมันจะราคาเป็นตัว
ครับ
ไปเอาอยู่ ไปตั้งตู้
ครับ เล่นผิดครับ
เขากลับมาแต่ตั้งใด ข้างล่าง
มาแต่ใส่บาตร
พอดี อ่ะ เก็บสีให้พระอาจารย์ มาเที่ยวหนานำกัน
ประจำ
ก็ได้แวะมานี่พอดี
ครับ เวะมาทุกปี
พวกเบิ่งแม่เพิ่นเปิดให้เบิ่งมื้อนี้ก็เลย ที่ใกล้ๆ เฮานี่ก็เลยมาแวะมา
เป็นได้ก็ได้มาเ
เฮ็ดเป็นความคิดแปลกใหม่เนาะที่สร้างมา
อย่าเฮ็ดคือหมู่
ใน
เฮ็ดให้หมู่เฮ็ดคือเฮา
<laughs>
เขาวัดเดี๋ยวเขามีความสุข เอานำใด แต่เฮ็ดบ่งามแต่เขาบ่มา เฮ็ดให้โยมมา
จักลูกค่ะ
พระสองเณรห้า
แต่ละวัดก็สิ จั่งซี้ล่ะค่ะ
ลึกนึกถึงว่าโยมเพิ่นกราบพระญ้อนอิหยัง ญ้อน การกระทำของเฮามันสูงส่งกว่าโยม เพิ่นจั่งกราบพระ บ่แม่นว่าญ้อนว่าเฮาใส่ผ้าเหลืองแล้วหัวโล้น บัดนี้เฮาอายุหลายๆแล้วพระแค่อายุน้อยกว่าเฮาเป็นหยังเฮาต้องกราบเพราะว่าการกระทำเพิ่นสูงส่งกว่าเฮา เมื่อเฮาเป็นพระเฮาต้องมีความแตกต่างกว่าโยม แต่เมื่อเฮาเป็นพระ เฮายังเท่ากันกับโยมอยู่ มันก็บ่ต่างกัน แค่ต่างกันที่ทรงผมกับจีวร ที่เฮากราบเพราะว่าความน่าเลื่อมใส อาจารย์ว่ามันเป็นส่วนไหน
กราบสาวก อยากกราบสาวก
ถูกต้อง เฮาก็ต้องทำตัวให้มันดีๆยาสูบมันเป็นเรื่องการให้โอกาสสำหรับความเป็นโยม
ก็ เข้าใจโอกาส
แต่ละความเป็นพระ
แต่ในวัดก็เดี๋ยวนี้บ่มี มีอยู่รูปหนึ่งเพิ่นมาใหม่นะคะ
ก็ต้องห้ามกัน
แต่ในวัดนั้นบ่มีค่ะ
ดีแล้ว
ค่ะ
ต้องอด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 อยู่นี่อาจารย์น่ะคือบอกเลยว่า
ก็เพิ่นก็เตือนว่า ทำให้ได้อย่าสิว่าเดี๋ยวก่อน
ของอาจารย์นี่ถ้าอดบ่ได้ก็คือจบ ต้องพยายามถ้าอยากอยู่นำเฮา
สาธุ
อาจารย์พูดดี
เพิ่นบอกอยู่ บอกว่าสิ นี่แหละ
โอเค
อีกบ่เป็น อันนี้อย่าไปเบิดเด้อ
20 บาทอนุโมทนาบุญ คณะสายบุญพี่น้องมาจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ร่วม
เราจะ ไป
สร้างพญานาคซอยพระอาจารย์อนุโมทนาสาธุ
อันนี้คือช่างกล้องประจำคณะเก่านะคะ รูปสวยๆที่เรา
เออ
มันล่มคือพายุมาบ่
เนาะ อืม
ไปนั่งสมาธิเด้อพวกเรา
ไฟบ่ทันติดพร้อมอาจารย์ซื้อหลอดไฟมาติดวันบ่ทันได้ติดนะ
อืม
ติดไว้จังหน่อยยามฝนมันเกิดไฟบ่ทันติด
ที่นั่งสมาธิบ่ได้หรอกมีวงดอกไม้ที่นางตะเคียน
ว่าจะ
นางสีคนมาเที่ยวเขาสิเหยียบบ่
สอง
คนก็มาเที่ยวหลาย
เออเดี๋ยวลมพัดมาดอกไม้มันแกว่ง
ให้ข้างหลังเบลอ
คนเอกานั่งขาจังเขียวเห็น
มาครับ
สวยงามมากค่ะ สถานที่นี้ใครไม่ได้มาเสียใจนะคะ ถ้าผ่านมาต้องมาแวะ
ไปเลยครับ ตามไป
โอ้โห
โอ้โห ไปนั่ง ไปนั่งมานี่ ตอนนี้กำลังจะโยโส
สามเณรขนน้ำมาแล้ว น้ำเบิดแล้ว
เพลงธรรมะนะพี่
โอ้ สำนักปฏิบัติธรรม สวยงามมากเลย สลับกันบ่
บ่ได้สลับเลย
เออ
อยู่ข้างหลังเฮ็ดเอา
เออ เออ โอเค
เดินออกไปใช่ไหม ดอกไม้พลาสติก อยู่นี่ อยู่อันนั้น อยู่ยัง บุรีรัมย์ ทวีกิจบุรีรัมย์นะ เอาเฮ็ดเป็นอันนี้ให้ หมอเกี่ยวกับ
โยโสพร้อมกันนะ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ
ของแท้ ของแท้
สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตา ธัมโม สุปะฏิปันโน ยัสสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ตัมมะยัง ภะคะวันตัง สะธัมมัง สะสังฆัง อิเมหิ สักกาเรหิ ยะถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ สาธุโโน ภันเต ภะคะวา สุจิระปะรินิพพุโตปิ ปัจฉิมาชะนะกานุกัมปะมานัสสา อิเม สักกาเร ทุกขะตะปัญญาการะภูเต ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
สาธุ สาธุ สวยงาม สวยงาม ย่างมาธรรมดา
สวยงามเกิน มันจะเป็นไม้ไผ่เลย ไม้ไผ่ จะเป็น
โอ้ ทุ่งทานตะวัน
ไปมาแล้ว
เออ
สวยมากค่ะ ทานตะวัน ดอกใหญ่กว่า ดอกใหญ่ที่ทางเข้าวัด ก็ของใจของขาย ขาย ขาย บ้านบริหาร บ้านที่นี่หรือว่าบริหาร มาเลย มาเลย อินเดียแล้ว มาดูนี่เร็ว ปูทางกลาง ปูทางกลาง
สดชื่น ดอกไม้บานค่ะ
ซื้อดอกไม้จังซี่ไปปักไว้หม่องออกกำลังกาย
มาวัดให้มีความ
พ่อหมูน้อย แล้วว่าให้มาแล้วมีความสุข เขาอยากมา เพราะนั้น เพราะซุมื้อนี้โทรศัพท์มีซุคนแล้วอะ อ่ะ เอาตรงซุ้มนี่
ก็เราไม่รู้จุดหมายไง
นี่โลดเขาก็เห็น
ก็เป็นเดือน เขาสิทัน
มาเถอะยายว่า มา โอ้ย มานำหมู่ให้ อยู่กลางหลังก็ได้ เพราะว่าสูง เออ เป็น
แป๊บนึงเด้อ แป๊บนึง
ไปที่ไหนก็อยากถ่ายด้วย
ขนาดกลาง
ไม่รู้สิมองละ ไปอยู่บ่มองเด้อ บุญไปแล้วไงคะ 100 เอาลูกมาเร็วลูกมา บอกว่าแล้วเนี่ย น้ำจะกินไหม
มาถวาย
โอ้ ได้หมดสุด 05 ได้สุดจนขาย 05 เดินเข้าไปใส่อีก
ใส่แบงค์ 500 กันนะ ปี
เดินมา
พญานาคแล้วนี่ค่ะ